ครับเริ่มต้นบทเรียนแรกนะครับสำหรับ Photoshop นะครับ ไปดูกันเลยว่า Photoshop นะครับเราจะเริ่มทำงานกันยังไงนะครับ นะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เปิดตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับสำหรับ หน้ากระดาษงานที่เราต้องการนะครับถ้าเป็นเสื้อก็จะเป็น สี่พันห้าร้อยคูณห้าพันสี่ร้อย นะครับสำหรับของ Merch by Amazon Resolution อยู่ที่ สามร้อย นะครับ สีเราก็จะเลือกโหมดสีเป็น อาร์ จี บี เพราะว่าจะเป็นสีที่แสดงผลบนจอดิจิตอลนะครับ สินค้ามันจะ เป็นสินค้าที่แสดงผลออกมาก่อนที่จะผลิตงาน เพราะฉะนั้นนะครับ สี ตอนที่แสดงผลอ่ะมันก็ต้องเป็น อาร์ จี บี นะครับ คราวนี้ก็กด create ได้เลยนะครับ นะครับ ได้หน้ากระดาษขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งสำคัญจากตรงนี้นะครับ ก็คือว่าการเข้าไปทำงานบนหน้ากระดาษนี้นะครับ การเข้าไปไปทำงานบนหน้ากระดาษก็คือนะครับ เรื่องของการเข้ามาทำงานที่ layer นั่นเองนะครับ นะครับที่ layer นี้นะครับ อันนี้จะเป็น layer แรกที่เราได้มานะครับ นะครับ ถ้าใครหาไม่เจอนะครับตำแหน่งอยู่ไม่เหมือนผมนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ อาจจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นที่ที่ผมเรียกออกมาเก็บ เก็บได้นะครับ เก็บแท็บ นะครับ แท็บเราจะวางไว้ตรงไหนนะครับ เราจัดเองได้นะครับ เลือกเอานะครับอย่างผมผมจะเอามาจัดไว้ตรงนี้เพราะว่าเวลาเลือก layer ยาวๆนะครับ มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ถ้าใคร หาอะไรไม่เจอนะครับ ที่เป็นแท็บเครื่องมือไปที่ Windows แล้วก็เลือกจากตรงนี้ได้นะครับ จะมีเรื่องของสีอ่ะสีเห็นไหมฮะ มันก็จะเด้งที่สีมาให้นะครับ เรื่องของ layer นะครับ มันก็จะมาให้ ถ้าใครไม่มีนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค มาดูเครื่องมือกันนะครับ มีปุ่มยืดหดนะครับ สามเหลี่ยมสองอันซ้อนกันนะครับ ไม่ใช่สามอ่าเป็นเป็นลูกศรนะครับสองอันซ้อนกันนะครับ หดได้ยืดได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือของฝั่งขวาเนาะนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมีเครื่องมือเรียงกันแบบนี้นะครับ มีปุ่มปุ่มลูกศรอยู่นะครับ เป็นสองแถวเป็นหนึ่งแถวนะครับ ในแต่ละเครื่องมือนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเครื่องมือสักประมาณสักสองอันในในวิดีโอนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องมือ move tool นะครับ ถ้ามีสามเหลี่ยมเล็กๆข้างๆนี้แปลว่ามีเครื่องมือซ้อนซ่อนอยู่นะครับ คลิกขวาเข้าไปได้นะครับ คลิกขวาเข้าไปได้นะครับ คลิกขวานี่ก็เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ text tool นะครับ อ่าโอเค มาที่ layer กันต่อนะครับ เครื่องมือแท็บจบแล้วนะครับ เครื่องมือฝั่งนี้ก็จบแล้วนะครับ มีการมีตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็นการสลับสีนะครับ คือมันจะจำสีให้เราสองสีนะครับ เปลี่ยนสีก็เลือกเข้าไปนะครับ เนี่ยเข้าไปเปลี่ยนสีได้นะครับ สลับสีได้นะครับ เครื่องมือเทสีของพื้นหลังอยู่นี่นะครับ ผมอาจจะขอเปลี่ยนสีพื้นเป็นสีเทาๆหน่อยนะครับ เป็นสีที่เรียกว่ากลางๆ ไม่ขาวไม่ดำนะครับ สามารถจะทำงาน ประเภทสีเข้มสีอ่อนได้หมดนะครับ โอเคนะครับ โอเค อันนี้คือ layer นะครับ layer คืออะไรนะครับฝั่งขวานี้นะครับ จะมีปุ่มทิ้งขยะอยู่ คือเอาไปทิ้ง layer นะครับ ปุ่มสร้าง layer อยู่นี่นะครับ ปุ่มสร้าง layer อยู่นี่นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนสี layer นี้ดูนะครับ เป็นสี นี้นะครับ ปุ๊บนะครับอ่า เปลี่ยน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าผมดึง layer ที่สามนี้นะครับ มาไว้ล่างสุดปุ๊บ สีก็จะสลับกันนะครับ อันนี้นะครับ แต่ละ layer นะครับ สามารถจะเลือกความโปร่งแสงได้ เลือก opacity นะครับ เป็นศัพท์ที่ จะใช้อยู่ทั่วไปในทุกโปรแกรมนะครับ อ่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การซ้อนทับของ layer ก็เหมือน หน้ากระดาษที่จะซ้อนทับกันนะครับ อันนี้ผมจะลอง วาดรูปวงกลมดูนะครับ ครับ ลากเมาส์ธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการจะล็อกนะครับ ล็อกอัตราส่วนให้เป็นกลมๆ กด Shift ค้างไว้นะครับ Shift เนี่ยเป็นตัวล็อกอัตราส่วนไม่ว่าจะอยู่ที่โปรแกรมไหนนะครับ ปึ๊บ อ่า ได้ละสีเขียวนะครับ นะครับผมสมมติผมวาดอีกอันหนึ่งขึ้นมา อันเล็ก นะครับ ได้ละ ไปดูที่ layer กันนะครับนะมันจะถูกสร้างขึ้นมาสองอันนะครับ ลองกดอันนี้ดูนะครับ สมมติผมต้องการให้สองอันนี้มันรวมกันนะครับ อย่างเวลาเลือกสองอันนะครับ เลือกสองอันแล้วก็ ขยับมัน ขยับได้แบบนี้นะครับ วิธีการจะขยับนะครับ วิธีการจะขยับ ให้เราเลือกที่นะครับวัตถุชิ้นนั้นนะครับ ตรงนี้มีวัตถุอะไรบ้างในหน้านี้นะครับ เป็นพิกเซลนะครับ อันนี้คือหลักการเลือกวัตถุของ Photoshop นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่วัตถุอื่นนะครับ นะครับเราจะเลือกนะครับ โดยที่เวลาคลิกต้องโดนวัตถุนะครับคำว่าโดนวัตถุคืออะไรนะครับอ่าอันเนี้ย ที่เห็นเนี่ยนะครับ วัดอ่า layer เนี้ย layer สีม่วงนะครับ มันเปิดตาอยู่นะครับ ถ้าผมคลิกไปที่สีม่วงปุ๊บแปลว่าผมเลือกที่วัตถุสีม่วงนะครับ นะผมสามารถจะขยับมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การล็อก layer เลยเป็นสิ่งที่อาอาจจะจำเป็นสำหรับบางงานนะครับ เผื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องไปโดนมันนะครับ อย่างเช่นล็อกไว้ปุ๊บ คลิกสีม่วงไม่โดนละนะครับ ขยับไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับ คราวนี้นะครับ อ่ะ นะครับ เราจะเลือกวัตถุ สีเขียวอันนี้นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ ถ้าคลิกสองวัตถุนะครับ คลิกที่อันนี้หนึ่งอัน กด Shift ค้างไว้ คลิกที่อันนี้หนึ่งอันนะครับ จะเป็นการเลือกสองวัตถุนะครับ นะครับ <coughs> แล้วก็ลากได้ จะเห็นว่ามันถูกมันถูกไฮไลท์สองอันนี้นะครับ นะถ้าเลือกหนึ่งวัตถุปุ๊บ กด Shift ค้างไว้ เลือกอีกหนึ่งวัตถุนะครับ คลิกให้โดน แล้วก็ลากได้ เห็นไหมฮะ โอเค นะครับ Layer ที่เรามองไม่เห็นนะครับ อย่างเช่น layer สีสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วว่าถ้าเราคลิกนะครับ แทนที่จะโดนสีม่วงนะครับ มันไม่โดน มันโดนสีน้ำตาล ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ สีน้ำตาลมาขยับ นะครับ อ่า นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันทำงานก็ปิดตาไว้ ปิดตาคือไม่แสดงผลนะครับ เพราะฉะนั้นจะคลิกไปก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า โอเค นี่คือการเลือกวัตถุเบื้องต้นนะครับ นี่ผมจะสอนการรวมวัตถุนะครับ สองอันนี้สามารถจะรวมวัตถุได้นะครับ คลิกขวานะครับ เลือกสองอันแล้วคลิกขวา คลิกหนึ่งนะครับ กดชิปค้างไว้ คลิกอีกหนึ่งอัน นะครับ ไฮไลท์สองอัน คลิกขวาปุ๊บ merge shape นะครับ ปุ๊บ layer รวมกันแล้วนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการเลือกวัตถุนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้าจะมาสอน เรื่องของ อ่า ตัวอักษรนะครับ การวางตัวอักษร การขยับตัวอักษรนะครับ การบิดตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ ตัวอักษรที่ดูเหมือนตัวอักษร แต่ว่าเป็นพิกเซลไปแล้ว ก็คือการ convert layer นะครับ ให้มันจาก วัตถุนะครับ ที่มันเป็นอย่าง text เนี่ยนะครับ ให้มันเป็นพิกเซลนะครับ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับ